ที่นี่มันนรกสินะ อย่าบอกนะว่าวันนี้กริมเรียกข้ากลับมาน่ะ กริม มาแล้วสินะเซเบรัส ท่านเรียกข้ากลับมามีธุระอะไรหรือเปล่า ข้าว่าเรื่องนี้เจ้าก็น่าจะรู้ดีอยู่แล้วแหละนะ หากเป็นเรื่องนั้นแล้ว ข้าก็ต้องขออภัยท่านด้วย ข้าไม่สามารถที่จะหยุดยับยั้งความหิวโหยของข้าได้ และข้าก็ได้กลืนกินอายุขัยของเขาไปหนึ่งปี เรื่องนี้ข้าต้องขออภัยด้วย เอาเถอะ ไหนๆเจ้าก็มาแล้วแหละนะเซรัส ข้าจะมอบภารกิจอย่างหนึ่งให้เจ้าทำก็แล้วกันนะ แน่นอนว่าทำร่วมกับข้าเพราะข้า อืม ถึงข้าจะไว้ใจเจ้ามากแค่ไหน แต่เรื่องนี้ข้าก็ไม่สามารถที่จะให้ปล่อยให้เจ้าทำคนเดียวได้แล้วนะ เพราะงั้น เจ้าก็ทำตามที่ข้าสั่งด้วยละ หากท่านว่ามาอย่างนั้นแล้ว ข้าก็จะขอน้อมรับภารกิจนั้นเอาไว้ และทำตามที่ท่านสั่งทุกอย่าง ภารกิจที่ท่านจะให้ข้าทำคือภารกิจอะไรงั้นหรอ กริม ภารกิจที่ข้าจะมอบให้นั้นเป็นภารกิจที่สำคัญกับเจ้ามากๆเลยนะ เพราะข้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเจ้าจะรู้สึกหิวตอนไหนนะ เพราะงั้นแล้ว ข้าจะพาเจ้าไปเก็บดวงวิญญาณ และแน่นอนว่าข้าจะปล่อยให้ดันเต้นั้น ได้ทำภารกิจร่วมกับเราแล้วนะ ดันเต้
ไฮไฮไม่เจอกันตั้งนานเลยนะเซเบรัสอืมเจะไม่คิดที่จะทักทายพี่สาวคนนี้หน่อยเหรอ
ไหนๆเจ้าก็ออกมาแล้ว
หืม
เจ้าก็ช่วยเล่าเรื่องเกี่ยวกับสัญญาที่พวกเราทำกันไว้ด้วยละ
สัญญาที่ข้าทำร่วมไว้กับกิมนั่นก็คือ การที่ข้าได้ไปเรียนแทนเจ้าที่โรงเรียนแห่งนั้น ประมาณ สองถึงสาม วันได้ เพราะฉะนั้นแล้วเซเบรัส เจ้าน่ะช่วยทำตามสัญญาที่ข้าทำไว้กับกริมด้วยนะ สัญญาที่ว่าเรียกข้าว่าพี่สาวน่ะ
เจ้าทำสัญญาไว้กับกริมต่างหากไม่ใช่ข้า
ที่ข้าทำไปก็เพราะช่วยเจ้าต่างหากเล่ายายโง่
หากพวกเจ้าคุยกันเสร็จแล้วก็มาทำตามภารกิจกันดีกว่านะ